ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อ่ะมาพบกันอีกนะครับ จากช่องจำนองพาม่วนนะครับเนาะอ่าช่องนี้ก็ช่องใหม่นะครับ ช่องสำรองนะครับเนาะฝาก เอฟ ซี ไว้อ่ากดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้นำเลยนะครับ จากช่องสำรองเนาะ นะครับ ช่องหลักก็ช่องจำลอง Channel นะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องสำรองนะครับนะป้องกัน <laughs> เอาไว้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ มีข่าวๆนะครับ มาพูดมาคุยนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ คิวงานนะครับเนาะ ของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับในเดือนกุมภาพันธ์กันนะครับเนาะ ว่าว่าเดือนกุมภาพันธ์ของเรานั้นมีกี่งานนะครับเนาะเอ่อนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่รอคอยนะครับ อยากรู้นะครับเนาะ ว่าคิวงานนะครับและจะได้เตรียมตัวทันเนาะ <laughs> เออก็ให้ เอฟ ซี นะครับช่วงนี้ก็เป็นอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงรู้สึกว่าจะเป็นร้อนๆหนาวๆจังไดนะครับลมพัดวีวีอยู่นะครับเนาะ ว่ามันช่วงพุ่นละหน้าเกี้ยวเข่ารวดนะครับเนาะนะครับ เอฟ ซี นะช่วงนี้เป็นช่วง หน้าร้อนหน้าร้อนนะครับนะ เอฟ ซี นะครับก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเนาะรู้สึกว่าอากาศจะเปลี่ยนแปลงอีหลีนะครับ นะเป็นหนาวหนาวร้อนๆจังไดนะครับรู้สึกว่าแต่ละคนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสบายกันหลายนะครับเนาะบ่สบายกันหลายอีหลีนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันนะครับเนาะ นะก็มาพูดมาคุยนะครับข่าวข่าวการงานนะครับของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับเนาะ นะแล้วก็ทุกๆเรื่องทุกๆอย่างนะครับเนาะเอ่อที่จะมีอะไรมา ให้ชมนะครับเนาะเพราะว่า เนี่ยช่องนี้ก็เป็นช่องจำนองพาม่วนนะครับม่วนอย่างเดียวนะครับเนาะมีอย่างก็จะมาถ่ายให้ท่าน เอฟ ซี ได้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอะไรราวนะครับหลายๆอย่างนะครับพบเจออย่างก็จะมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับเนาะด้วยกันกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้นำนะครับเด้อนะครับ เอฟ ซี นะครับช่องนี้ก็คือเป็นช่องสำรองนะครับเนาะ ก็มีข่าวๆนะครับเเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็รู้สึกว่าจะมีกลุ่มปิดเนาะกลุ่มปิดนะครับที่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับเนาะก่อนที่จะออกเดินสายนะครับในงานนะเจ้าภาพนะครับนะงานเจ้าภาพในเดือนกุมภาพันธ์นะครับเนาะก่อนจะถึงวันที่เก้านะครับเนาะงานก็จะเริ่มเดินสายตั้งแต่วันที่เก้านะครับเนาะวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับเราก็มาเข้าชมกลุ่มปิดกันก่อนนะครับเนาะนะรู้สึกว่าจะ มีเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับเนาะน่าจะมีนักร้องรับเชิญนะครับเนาะน่าจะมีนักร้องรับเชิญนะครับรู้สึกว่าจะได้ นักร้องรับเชิญนะครับนะฝั่งสปปลาวอีกคือเก่านั่นแหละครับเนาะน่าจะเป็นนะครับน้องต้อมแสงจันทร์พันมาลานะครับเนาะ ที่ได้ยินแว่วๆมานะครับเดี๋ยวเราก็มาคอยติดตามกันนะครับเนาะอีกหลายวันอีกหลายวันอยู่นะครับ น่าจะเป็นน้องต้อมนะครับเนาะนี่น่าจะเป็นน้องต้อมแสงจันทร์พันมาลานะครับเนาะนักร้องที่มาขึ้นเวทีงานบุญกุ้มข้าวใหญ่นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับเนาะ นะก็ประทับใจนะครับเป็นภาพที่ประทับใจหลายๆภาพนะครับเนาะนะที่น้องต้อมแสงจันทร์พันมาลาก็ มาให้ความสุข ความสำราญนะครับให้กับ เอฟ ซี นะครับทางอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเนาะงานบุญคุณลานหรือว่าบุญกุ้มข้าวใหญ่นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับนะรอรอชมรอเชียร์กันนะครับนะน่าจะมีให้เห็นอีกนะครับเนาะสำหรับนักร้องรับเชิญนะครับเนาะฝั่งสปป.ลาวก็เชื่อมสายสัมพันธ์นะครับมิตรภาพไทยลาวนะครับเนาะ นะเป็นพี่น้องกันคือเก่านะครับช่วยกันสนับสนุนดูแลนะครับเนาะ นะคิดดีทำดีนะครับก็ได้ดีเบิร์ดนะครับสำหรับผู้ใดก็ดีนะครับเนาะนะก็ให้คิดดีทำดีนะครับเนาะ เราก็จะมาพูดคุยเรื่องข่าวข่าวการงานนะครับเดือนกุมภาพันธ์กันนะครับเนาะ นะก็มาอัปเดตไปก่อนนะครับเนาะ เอฟ ซี จะได้ตั้งตัวทันนะครับเนาะเออจะไปเล่นไปเบิ่งทางไหนกันดีนะครับเนาะนะก็ไปไปได้ก็คือเข้านั่นแหละครับเนาะกลุ่มปิดนะครับนะพูดถึงกลุ่มปิดนะครับวันพรุ่งนี้เนาะ นะเข้าไปติดตามกันนะครับให้ในกลุ่มปิดก็ได้นะครับสำหรับท่านที่จะไปชมหน้างานไม่ได้นะครับวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบหก นะครับหมอลำเพชรลำเพลินนะครับไปทำการแสดงอยู่ที่นะจังหวัดอุบลราชธานีเนาะนะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับไปให้กำลังใจกันนะครับเนาะที่จังหวัดอุบลราชธานีอยู่วัด วัดอีหยังล่ะวัดนี้วัดชัยอุดมนะครับเนาะ วัดชัยอุดมเมืองเดชนะครับตำบลเมืองเดชนะอำเภอเดชอุดมจังหวัด อุบลราชธานีเนาะก็ไปให้กำลังใจกันนะครับก็กลุ่มปิดก็เก้าสิบเก้าแต้มนะครับเก้าสิบเก้าแต้มหรือว่าเก้าสิบเก้าคะแนนนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอลำเพชรลำเพลินเนาะ ที่จะไปทำการแสดงนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนาะก็ไปให้กำลังใจกันหลายๆนะครับเนาะก็มา คิวการงานกันนะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับ มาอัปเดตก่อนนะครับเนาะ นะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อนะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเนาะ นะครับวันที่เจ็ดก็กลุ่มปิดนะครับอยู่ที่สำนักงานหัวมรำเพชรลำเพลินนะครับเนาะที่ตำบลแพงอำเภออ่า ตำบลแพงเนาะ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะก็เป็นกลุ่มปิดนะครับนะก็จะ มีอะไรหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับเนาะน่าจะมีนักร้องรับเชิญนะครับเนาะมานะครับเพราะว่า เป็นการซ้อมใหญ่นะครับก่อนที่จะออกเดินสายนะครับวันที่ยี่ อ่าวันที่เก้านะครับอ่ะ ก็วันที่เก้ากุมภาพันธ์นะครับเนาะ อ่า อ่าหมอลำเพชรลำเพลินเราก็จะไปทำการแสดงนะครับเนาะอยู่ที่วัดรัตน ชมพูนะครับรัตนชมพูนะครับ ตำบลวังตาลนะครับอำเภอกบินบุรีนะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเนาะ นะครับวันที่สิบนะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคือกันนะครับวัดโคกขี้เหล็กนะครับเนาะตำบลหนองกีนะครับอำเภอกบินบุรีนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีโอ้ปราจีนสองงานเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับไม่ได้ย้ายไปไกล <laughs> เออวันที่เก้าที่สิบนะครับไปชมกันอยู่ที่ปราจีนบุรีเด้อ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ทางปราจีนบุรีก็ไปให้กำลังใจนะครับหมอลำเพชรลำเพลินกันนะครับเนาะ วันที่สิบเอ็ดนะครับนะวันที่สิบเอ็ดนะครับอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับโรงเรียนวัดนาวงนะครับหรือโรงเรียนบ้านนาวงนะครับเนาะ ตำบลหลักหกนะครับนะอำเภอเมืองปทุมธานีนะครับก็ไปให้กำลังใจกันนะครับเนาะที่ปทุมธานีนะครับวันที่สิบเอ็ดเนาะนะครับ นะก็แววๆเหมือนกันนะครับน่าจะมีนักร้องรับเชิญอีกคือกันนะครับเนาะเรามารอติดตามกันนะครับเรามารอติดตามกันนะครับวันที่สิบสี่นะครับเนาะ อำเภอนาด้วงนะครับจังหวัดเลยนะครับขึ้นเมืองเหนือนะครับตอนนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะครับอ่าก็จะหนาวๆนะครับเนาะอ่าก็วันที่สิบสี่เนาะอยู่ที่อำเภอนาด้วงนะครับไปให้กำลังใจนะนะครับหมอลำเพชรลำเพลินกันนะครับวันที่สิบหกนะครับกุมภาพันธ์นะครับวัดบ้านนาเจริญนะครับตำบลนาเยีย นะครับ อำเภอนาเยียนะครับจังหวัดอุบลนะครับราชธานีคือเก่านะครับเนาะนะก็ เอฟ ซี ที่ทางอุบลนะครับเนาะ ไปให้กำลังใจกันนะครับ วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับบ้านโนนงิ้วนะครับตำบล ห้วยหิน อำเภอ หนองหง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์นะครับเนาะไปให้กำลังใจกันวันที่สิบเจ็ดนะครับเนาะที่หนองหงนะครับอำเภอหนองหงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนาะบ้านโนนงิ้วนะครับวันที่สิบแปดนะครับวัดสุขสำราญนะครับวัดสุขสำราญนะครับ บ้านสุขสำราญนะครับตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับเนาะ นะใกล้ที่ไหนไปให้กำลังใจที่นั่นนะครับสำหรับ เอฟ ซี ของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับเนาะใกล้ที่ไหนไปให้กำลังใจกันนะครับนะวันที่ยี่สิบสองนะครับ วัดพัฒนารามนะครับบ้านกุดลิงง้อนะครับบ้านกุดลิงง้อนะครับเนาะ นะถ้าอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยเด้ออำเภอเมืองนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะอุรีธานรอุดรธานีนะครับนะ เอฟ ซี ทางอุดรนะครับเนาะวันที่ยี่สิบสองไปพบไปเจอกันนะครับที่วัดพัฒนารามนะครับบ้านกุดลิงง้อนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ เอฟ ซี นะครับนะทุกคนทุกท่านก็ไปให้กำลังใจกันนะครับ วันที่ยี่สิบสามนะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับบ้านกุดแคนนะครับ นะบ้านกุดแคนนะครับเนาะตำบลหนองโนนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะนะอยู่ที่บ้าน หมอลำเพชรลำเพลินนี่แหละครับเนาะจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะก็ไปให้กำลังใจกันวันที่ยี่สิบสี่นะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ บ้าน วินัยดีเอา บ้านใดเนาะบ้านวินัยดีนี่นะก็จะเรียบร้อยดีนะครับบ้านนี้นะครับชื่อบ้านวินัยดีนะครับเนาะตำบลปากแซงนะครับอำเภออุทุมพร อ่ะ อำเภอ ปทุม ราชวงศาแม่นบละหัน นะครับ อำเภอปทุมราชวงศ์ ราชวงศ์นะครับปทุมราชวงศ์นะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับเนาะบ่เคยได้ยิน <laughs> อ่ะก็ขอโทษขออภัยเด้อถ้าผิดพลาดพลั้งไปก็ขออภัยนะครับเนาะวัด บ้านวินัยดีนะครับตำบล นาป่าแซงนะครับอำเภอปทุมราชวงศ์นะครับจังหวัดอุบลอ่าจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเนาะ <laughs> อำนาจเจริญนะครับ วันที่ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับนะวัดอัมพวันนะครับเนาะวัดอัมพวันนะบ้านนาล้อมนะครับ อ่าตำบลหนอง หัวช้างครับตำบลหนองหัวช้างนะครับ อำเภอพรเจริญนะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับเนาะติดกับแม่น้ำโขงบุละนะครับเนาะนะเมืองพญานาคนะครับก็มีกี่งานนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดงานนะครับเนาะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะครับเนาะก็ให้ เอฟ ซี นะครับ นะก็ไปชมนะครับไปรอชมรอเชียร์กันนะครับสำหรับหมอลำเพชรลำเพลินเนาะ นะในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็อย่าลืมไม่ได้ก็วันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้เจอกันที่อุบลราชธานีนะครับเนาะไปเจอกันที่อุบลราชธานีนะครับเนาะนะที่ วัดชัยอุดมนะครับนะ อำเภอ เมืองเดช ตำบลเมืองเดชอำเภอเมือง เอาแล้วเอาแล้วมีแต่เดชเดชเนี่ยเบาว่าถืออีกแล้วนะครับวัด ชัยอุดมนะครับตำบลเมืองเดชนะครับอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนาะมืออื่นนะครับให้กำลังใจกันนะครับไปบ่ใดก็เข้าไปที่กลุ่มปิดนะครับเก้าสิบเก้าแต้มนะครับเนาะเข้าไปที่กลุ่มปิดทักเข้าไปที่เพจของเพจลำเพลินนะครับเนาะบัตรเก้าสิบเก้าแต้มนะครับเนาะก็ เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจกันนะครับเนาะที่ไปชมหน้าเวทีหน้า งานไม่ได้ก็เข้าที่กลุ่มปิดนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี นะช่วยกันสนับสนุนนะครับหมอลำเป็นลำเพลินนะครับเนาะอ่าก็ช่วงนี้ก็กระแสมาดีนะครับเนาะก็มารอติดตามกันนะครับว่างานต่อๆไปนะครับจะมีนักร้องรับเชิญนะครับท่านใดนะครับมาขึ้นเวทีอีกนะครับเนาะก็มารอลุ้นรอเชียร์กันก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่องใหม่นะครับฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเนาะอ่ากับช่องจำนองพาม่วนนะครับเนาะพาม่วนม่วนม่วนอย่างเดียวนะครับเนาะอ่านะครับช่องสำรองนะครับเนาะช่องหลักก็คือ จำนอง Channel นะครับเนาะก็มีอีกช่องหนึ่งมาเพิ่มไว้นะครับเนาะจำนองพาม่วนนะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็ช่วยกันกดติดตามนะครับเนาะกดแชร์กดไลค์ให้เป็นกำลังใจนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับนะมีคลิปอะไรอะไรก็จะลงให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับเพื่อไม่ให้มันขาดตอนนะครับเนาะ ทุกคนทุกท่านก็ ขอบคุณหลายๆนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับให้กับทางหมอลำเพชรลำเพลินหรือว่าให้กำลังใจให้กับทางช่องจำนองพาม่วนหรือว่าจำนองชาแนลนะครับเนาะก็ฝาก เอฟ ซี ช่วยกันกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับให้นำในเด้อนะครับเนาะช่องเล็กๆนะครับยังไม่ทันได้ผ่านการสร้างรายได้อะไรทั้งนั้นนะครับเนาะก็ขอกำลังใจกำลังใจแรงเชียร์นะครับเนาะบุ้ยว่าวคือหมอลำแท้นะครับเนาะนะครับให้ เอฟ ซี นะครับให้กำลังใจนะครับเนาะวันที่สิบเอ็ดนะครับเนาะน่าจะเจอกันอยู่ที่ โรงเรียนวัดนาวงนะครับนะตำบลหลักหกนะครับปทุมธานีนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะนะก็จะมีโอกาสนะครับไปพบกับ ยูทูบเบอร์หลายๆช่องนะครับเนาะนะก็อยู่ที่ตำบลหลักหกนะครับปทุมธานีนะครับโรงเรียนบ้านหลักหกเอ้ยโมเมนโรงเรียนบ้านนาวงนะครับเนาะ <laughs> เออไปกันทั่วทีมแล้วนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ฝากช่อง จำนองพาม่วนไว้นำในเด้อนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยววันหน้ามาเดือน มีนาคมนะครับสวัสดีครับ